สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเจ้าตัวนี้มาให้ดูกันนะครับผมเป็น Iron Man Mark สอง นะครับ เป็นค่าย Zd Toys นะครับ ตัวนี้อ่าก็จะ กล่องก็จะเป็นแบบนี้อ่ารอบกล่องนะครับ กล่องจะเป็นแบบสีลุ้งๆหน่อยนะครับ สวยกล่องออกมาค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ Mark ทู นี่เลยครับผม อ่า ก็สำหรับใครที่ pre-order เอาไว้นะครับ ตอนนี้ของออกแล้วก็รับกันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป unbox ให้ดูนะครับ แกะกล่องให้ดูกันเลยนะครับ ว่าข้างในมันจะมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้าง จะเหมือนตัว Mark สาม หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม ไป ตัวนี้ก็เพิ่งได้รับมาเลยนะครับ ผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ก็แกะ ไปดูพร้อมๆกันนะครับ Mark สอง ออกแล้วก็ก่อนหน้านี้จะเป็น Mark สาม นะครับ แล้วก็เปิด Pre-order ก็จะเป็น Mark สี่ นะครับ ที่เปิด Pre-order มาแล้วเรียบร้อย ใครที่ Pre ยังไม่ได้ Pre นะครับ ใครยังไม่ได้ Pre Mark สี่ ก็รีบไป Pre กันนะครับ ของไม่น่าจะนานนะครับ เดี๋ยวก็จะตามทยอยตามกันออกมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันดูนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับผมไปเลย เปิด ก็ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยครับผมเหมือนกับตัว Mark สาม นะครับ ประมาณนี้ ข้างในก็จะ อืมอ่า ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นปิดนะก็จะเหมือนเดิมเลยมีสติ๊กเกอร์โค้ด นะแล้วก็ ตัวนี้จะมีเกาะ เกาะไหล่มาให้ด้วยนะครับ ไหล่เป็นตัวของ Mark สาม นะครับ รู้สึกว่าจะใส่เข้ามาให้ทุกกล่องเลยนะครับ น่าจะมีใส่เข้ามาให้นะครับ เกาะไหล่อันใหม่นะครับ ตัวนี้สองอันซ้ายขวานะครับ ที่แถมมาให้ มาดูตัวกันก่อนนะครับ นี่ตอนนี้เรา แพ็คออกมาแล้วนะครับผมนี่ฐานอุปกรณ์อยู่ด้านล่างนะครับ แบบนี้ ก็จะมีฐาน มีอาวุธ part เสริมนะครับ อันนี้ก็ นี่ครับ มีฐาน Mark สองนะครับ แล้วก็จะมีมือเปลี่ยนนะครับ มาให้อีกหนึ่งคู่สองคู่สามคู่นะครับ แล้วก็มีพ่นเอฟเฟกต์มาให้อีกสี่อันนะครับ ใส่ตรงมือแล้วก็ใส่ตรงเท้าหรือว่าเป็นเสานะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู เดี๋ยวแกะงาน มือให้ดูก่อนนะครับ ว่าเขาทำมาละเอียดสวยเหมือนกับตัวก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับ เพราะ Mark สามทำมือออกมาได้สวยค่อนข้างที่จะสวยนะครับ สีจะประมาณนี้นะ ก็ลองดูนะครับว่าชอบกันไหม แต่ผมดูมองรวมๆแล้วก็สีก็ถือว่า ไม่ขี้เหร่อะไรนะครับ แล้วก็ตรงรายละเอียดตรงที่นิ้วนะครับ เขาก็ทำออกมาได้แบบ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ สีดำเขาจะทำมาตัดได้ สวยงามนะครับนี่ คู่หนึ่งเราก็จะมีตัวปล่อยพลัง ปล่อยพลังนี้ปล่อยพลังนี้ก็จะมี รูมาให้นะเอาไว้ใส่ เสียบเข้าไปตรงนี้ ก็จะประมาณนี้ นี่ ก็ เสียบได้แน่นนะครับไม่หลวม ถือว่าใช้ได้ แน่นใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ พลัง อีกมือนี่ก็จะเป็นมือห้านิ้วปกตินะครับ รายละเอียดก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ สีแต่สีติดตรงสีที่ไม่ค่อยเงาเท่าไหร่เนาะ นี่ แต่ด้วยรวมรวมรวมแล้วนะครับ ฐานอ่าฐานก็ก็จะ Mark สองก็เหมือนจะ Mark สามครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแค่สองกับสามสองขีด ฐานก็สวยใช้ได้นะครับสกรีนมาได้ สวยงามครับผม ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูไอ้ตัวกันครับ เพิ่งได้มาเหมือนกันครับผมก็แกะเลย ก็จะมีตัวนี้ปิดมาให้นะ ติดปิดมาให้หนึ่งชิ้น สี ไม่ได้มีความเงาเลยครับเป็นสีเงินด้านๆนะ สีเงินด้านๆเดี๋ยวเราเอาตัวมาดูกันครับ ลองดูนะครับ สี จะไม่ค่อยเงา โอ้ไม่เงาเลยก็ว่าได้นะครับมันจะเป็นสีเงินแบบด้านๆนะครับ ครับ ไม่มีตรงส่วนไหนเงาเลยนะครับ จะเป็นสีเงินด้านๆ อ่า ด้านหลังนะครับ ก็จะทำมาเปิดตัวนี้ ได้เหมือนกัน ประมาณนี้ ก้มได้นิดหน่อย ขายืดได้แน่นมากครับ แน่น ไม่มีเสียงกระดิกกระดิก ไม่มีเลยครับเสียง ซ้ายขวาหันได้ครับ แขน แขนนี่สามารถดึงออกมาได้นะครับ ดึง แล้วก็หมุนยกได้ครับ กางได้นะครับ งอได้เยอะอยู่นะครับ ใช้ได้เลย ขา นี่ ถ้าดึงก็ยืดออกมาได้อีกครับ เท้าก็พับลงได้ รวมๆแล้วก็ถือว่าราคา นี้ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ คุ้มนะครับ ลองหากันดูนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกคิดว่าสีมันจะเงากว่านี้นะครับ แต่นี่ ไม่เงาเลย ก็สมราคาครับ ถ้าเงากว่านี้ก็ ต้องเป็นพันแล้วครับ อันนี้ก็นะ หลักร้อยครับ ได้ขนาดนี้ คุ้มดีครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับผม ท่านใดก็ ที่มองหาอยู่ก็ จัดได้เลยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ